สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพนักงานขายบางคนถึงสามารถขายสินค้าได้ง่ายดาย ในขณะที่บางคนต้องพยายามอย่างหนัก ทำไมผู้นำบางคนถึงสามารถพูดให้ทีมงานคล้อยตาม และทำงานอย่างเต็มใจได้ ในขณะที่บางคนต้องใช้อำนาจบังคับ และทำไมในชีวิตส่วนตัวบางคนถึงดูเหมือนจะมีเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆ ก็อยากจะช่วยเหลือและร่วมมือด้วย คำตอบของคำถามเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่เวทมนต์หรือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิดครับ แต่คำตอบซ่อนอยู่ในภาษาครับ ไม่ใช่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ แต่เป็นภาษาลับของจิตใจมนุษย์ ภาษาที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจและการกระทำของเราทุกคน โดยที่เราไม่รู้ตัว ภาษานั้นมีชื่อว่า การโน้มน้าวใจ persuasion ครับ ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับ ผมอยากให้เราทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า การโน้มน้าวใจไม่ใช่การหลอกลวง manipulation ครับ การหลอกลวงคือการใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อประโยชน์ของตัวเองเพียงฝ่ายเดียว แต่การโน้มน้าวใจที่แท้จริง คือศิลปะของการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน win-win situation มันคือทักษะของผู้นำ ของนักการทูต ของพ่อแม่ และของเพื่อนที่ดี วันนี้เราจะมาถอดรหัสไวยากรณ์ของภาษาลับนี้กันครับ โดยอ้างอิงจากงานวิจัยที่เปรียบเสมือนคัมภีร์ของวงการจิตวิทยาการโน้มน้าวใจ นั่นคือหลักการ 7 ประการของดรโรเบิร์ต ชาลดินีหรือดรโรเบิร์ต เซียลดีนีของท่าน เราจะมาเจาะลึกถึงปุ่มทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในสมองของเราแต่ละคน ทำความเข้าใจว่ามันทำงานอย่างไร และที่สำคัญที่สุด เราจะเรียนรู้วิธีการกดปุ่มเหล่านั้นอย่างมีจริยธรรม เพื่อสร้างการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และความสำเร็จที่ยั่งยืนทั้งในโลกของการทำงานและชีวิตส่วนตัว ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนภาษาที่จะเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และความเข้าใจในเพื่อนมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เพื่อเริ่มต้นบทต่อไปของชีวิตในฐานะนักสื่อสารที่ทรงพลัง มาร่วมเดินทางเข้าสู่โลกแห่งจิตวิทยาการโน้มน้าวใจไปพร้อมๆ กันครับ หลักการแรกคือหลักการที่ฝังลึกใน DNA ของสังคมมนุษย์ทุกวัฒนธรรม นั่นคือกฎแห่งการตอบแทน หลักการคือ มนุษย์เรารู้สึกเป็นหนี้และอยากจะตอบแทนให้กับคนที่เคยให้อะไรบางอย่างกับเราก่อนครับ จิตวิทยาเบื้องหลัง นี่คือกลไกการอยู่รอดทางสังคมนะครับ การแลกเปลี่ยนและการตอบแทนบุญคุณ คือกาวที่เชื่อมโยงผู้คนในเผ่าเข้าไว้ด้วยกัน และทำให้เกิดความร่วมมือที่จำเป็นต่อการอยู่รอด คนที่ไม่ยอมตอบแทนจะถูกมองว่าเป็นคนขี้โกง และจะถูกขับออกจากกลุ่ม ดังนั้นความรู้สึกอยากตอบแทนจึงเป็นสัญชาตญาณที่ทรงพลังอย่างยิ่งครับ ตัวอย่างในชีวิตจริง พนักงานที่ยื่นขนมให้คุณชิมฟรีในซูเปอร์มาร์เก็ต คุณจะรู้สึกเกรงใจและมีแนวโน้มที่จะหยุดฟัง หรือซื้อสินค้าของเขามากขึ้น เพื่อนที่เคยช่วยคุณย้ายบ้าน คุณจะรู้สึกเป็นหนี้และพร้อมที่จะช่วยเหลือเขากลับในทันทีที่เขาต้องการ การประยุกต์ใช้อย่างมีจริยธรรม เป้าหมายคือการเป็นผู้ให้ก่อน หรือ be the first to give ด้วยความจริงใจครับ ในที่ทำงาน จงให้ความช่วยเหลือก่อนที่จะร้องขอ ถ้าคุณอยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานต่างแผนก ให้คุณลองส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ช่วยตอบคำถามเล็กๆ น้อยๆ หรือแชร์เครดิตให้กับเขา โดยไม่หวังผลตอบแทนในทันที เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากเขาในอนาคต บัญชีบุญคุณที่คุณได้ฝากเอาไว้ จะทำงานของมันเอง ในความสัมพันธ์ จงเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนที่จะคาดหวังให้ใครมาฟังคุณ การมอบของขวัญที่เป็นการรับฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่ตัดสิน คือหนึ่งในการให้ที่ทรงพลังที่สุดครับ เกราะป้องกัน วิธีรับมือเมื่อถูกใช้ในทางที่ผิด ตระหนักรู้เมื่อมีใครมอบของขวัญที่คุณไม่ได้ร้องขอ แล้วตามมาด้วยคำขอในทันที ให้คุณรู้ตัวว่านี่คือเทคนิคการตอบแทน แยกแยะ ให้คุณแยกของขวัญนั้นออกจากคำขอ คุณสามารถรับของขวัญนนั้นไว้ด้วยความขอบคุณ แต่คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปฏิเสธคำขอที่ตามมา ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากจะทำ จงบอกกับตัวเองว่า นี่คือกลยุทธ์การขาย ไม่ใช่บุญคุณส่วนตัว
หลักการที่ 2 คือความปรารถนาอันแรงกล้าของมนุษย์ ที่จะรักษาคำพูดและภาพลักษณ์ของตัวเอง หลักการ เมื่อคนเราได้ประกาศจุดยืน หรือลงมือทำอะไรบางอย่างไปแล้ว แม้จะเล็กน้อย เราจะมีแนวโน้มอย่างยิ่งที่จะทำต่อไป เพื่อให้การกระทำในอนาคต สอดคล้องกับสิ่งที่เราเคยทำไปแล้ว จิตวิทยาเบื้องหลัง Cognitive Dissonance อย่างที่เราเคยคุยกันไป สมองของเราเกลียดความไม่ลงรอยกัน การกระทำที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เราเคยพูดหรือทำไว้ จะสร้างความรู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้นเราจึงพยายามที่จะรักษาความสม่ำเสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกนี้ ภาพลักษณ์ทางสังคม คนที่พูดอย่างทำอย่าง จะถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถือ เราจึงพยายามรักษาความสม่ำเสมอ เพื่อที่จะได้เป็นที่ยอมรับของสังคม ตัวอย่างในชีวิตจริง เทคนิค Foot in the door คือการเริ่มต้นด้วยคำขอเล็กๆ ที่ง่ายต่อการตอบตกลง เช่น ช่วยเซ็นชื่อสนับสนุนโครงการนี้หน่อยได้ไหมครับ แล้วเมื่อคนคนนั้นได้ประกาศจุดยืนว่าสนับสนุนแล้ว เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะตอบตกลงกับคำขอที่ใหญ่ขึ้นในภายหลัง เช่น ช่วยบริจาคเงินให้โครงการนี้หน่อยได้ไหมครับ การประยุกต์ใช้อย่างมีจริยธรรม เป้าหมายคือการสร้างข้อตกลงเล็กๆ ที่นำไปสู่ความร่วมมือที่ใหญ่ขึ้น ในที่ทำงาน เมื่อคุณต้องการจะขอความร่วมมือในโปรเจกต์ใหญ่ อย่าเพิ่งเริ่มต้นด้วยการขอทุกอย่างในครั้งเดียว เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ คุณพอจะมีเวลา 5 นาทีช่วยดูโครงร่างนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เมื่อเขาได้ลงทุนเวลาและความคิดเห็นของเขาไปแล้ว เขาก็จะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ และมีแนวโน้มที่จะให้ความร่วมมือต่อไปมากขึ้น ในความสัมพันธ์กับตัวเอง คุณสามารถใช้หลักการนี้เพื่อสร้างนิสัยใหม่ได้ แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะไปฟิตเนส1ชั่วโมง ให้คุณให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะแค่เปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกาย เมื่อคุณได้ทำตามคำมั่นสัญญาเล็กๆ นี้แล้ว โอกาสที่คุณจะออกไปออกกำลังกายต่อก็จะสูงขึ้นมาก เกราะป้องกัน ฟังเสียงจากท้องของคุณ เมื่อคุณรู้สึกอึดอัดที่จะต้องตอบตกลงกับคำขอที่ใหญ่ขึ้น ทั้งๆที่ใจจริงไม่อยากทำ นั่นคือสัญญาณของ dissonance ถามตัวเอง ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ โดยรู้ข้อมูลทั้งหมดที่ฉันมีตอนนี้ ฉันจะยังคงตอบตกลงกับคำขอแรกนั้นหรือไม่ คำถามนี้จะช่วยปลดปล่อยคุณจากพันธนาการของความสม่ำเสมอที่ไร้เหตุผลสองหลักการต่อไปนี้ คือเสาหลักที่ค้ำจุนการตัดสินใจส่วนใหญ่ของเราในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลักการที่ 3 คือหลักฐานทางสังคม หรือ social proof หลักการ เมื่อเราไม่แน่ใจว่าจะต้องทำอะไร เรามักจะมองไปที่คนอื่น และทำตามสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังทำอยู่ จิตวิทยาเบื้องหลัง นี่คือทางลัดทางคิดที่ทรงพลัง มันตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่า ถ้าคนจำนวนมากทำสิ่งนี้ มันก็น่าจะถูกต้อง ซึ่งช่วยให้เราประหยัดเวลาในการตัดสินใจ และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ตัวอย่าง คุณเลือกร้านอาหารที่มีคนต่อคิวเยอะที่สุด คุณซื้อสินค้าที่มีรีวิว 5 ดาวมากที่สุด การประยุกต์ใช้ในที่ทำงาน ผมได้ลองนำเสนอไอเดียนี้กับทีมการตลาดและทีมขายแล้วครับ แล้วพวกเขาก็เห็นด้วยว่ามันเป็นแนวทางที่น่าสนใจ เป็นการแสดงให้เห็นว่าคนอื่นได้เห็นด้วยแล้ว ในชีวิตส่วนตัว เมื่อชวนเพื่อนไปดูหนัง หนังเรื่องนี้ได้คะแนนบน Rotten Tomatoes สูงมากเลยนะ คนส่วนใหญ่บอกว่าสนุก เกราะป้องกัน ตระหนักว่าคนส่วนใหญ่ก็ผิดพลาดได้ จงถามตัวเองเสมอว่า เหตุผลที่คนอื่นทำสิ่งนี้ มันสอดคล้องกับสถานการณ์และคุณค่าของฉันหรือไม่ หลักการที่ 4 คือความน่าเชื่อถือ หรือ authority หลักการ เรามีแนวโน้มที่จะเชื่อฟัง และคล้อยตามผู้ที่ดูเหมือนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้มีอำนาจ จิตวิทยาเบื้องหลัง เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กให้เชื่อฟังผู้มีอำนาจ เช่น พ่อ แม่ ครู แพทย์ ซึ่งเป็นนกลไกที่ช่วยให้สังคมดำเนินไปได้อย่างเป็นระเบียบ เราใช้ตำแหน่งหรือสัญลักษณ์ของความเชี่ยวชาญ เป็นทางลัดในการตัดสินความน่าเชื่อถือ ตัวอย่าง เราเชื่อคำแนะนำของแพทย์ที่สวมเสื้อกาวน์ เราซื้อสินค้าที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ การประยุกต์ใช้ ในที่ทำงาน ก่อนจะให้คำแนะนำให้คุณอ้างถึงความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ของคุณอย่างแนบเนียน จากประสบการณ์ 10 ปีที่ผมทำงานในสายนี้มา ผมพบว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หรือผมได้อ่านงานวิจัยจากสถาบันที่น่าเชื่อถือที่บอกว่า สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับคำพูดของคุณ จงแต่งกายให้เหมาะสม การแต่งกายที่ดูเป็นมืออาชีพ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ authority อย่างหนึ่ง เกราะป้องกัน ถามตัวเองให้มั่นใจว่า คนคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้จริง ๆ หรือไม่ นักแสดงที่โฆษณายาลดความอ้วน ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ เขามีแรงจูงใจแอบแฝงอะไรหรือไม่ เขาได้รับค่าจ้างให้พูดสิ่งนี้หรือเปล่า
สองหลักการต่อมาคือสองปุ่มทางอารมณ์ที่ทรงพลังที่สุด หลักการที่ 5 ความชอบ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะปฏิเสธคำขอของคนที่เรารู้สึกชอบ จิตวิทยาเบื้องหลัง เรามีแนวโน้มที่จะมองว่าคนที่เรารู้สึกดีด้วยนั้น ฉลาดกว่า ใจดีกว่า และน่าเชื่อถือกว่า แล้วอะไรทำให้เราชอบใครสักคน ความคล้ายคลึงกัน เราชอบคนที่มาจากบ้านเกิดเดียวกัน เรียนจบจากที่เดียวกัน หรือมีงานอดิเรกเหมือนกัน คำชม เราชอบคนที่ชื่นชมเราอย่างจริงใจ การร่วมมือกัน เราชอบคนที่เป็นทีมเดียวกับเรา การประยุกต์ใช้ จงหาจุดร่วมก่อนเริ่มเจรจา ก่อนจะเข้าเรื่องงานให้คุณใช้เวลา 2-3 นาทีในการสร้างความสัมพันธ์ หาหัวข้อที่พวกคุณสนใจร่วมกัน มันจะทำให้การสนทนาที่เหลือราบรื่นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ จงให้คำชมที่จริงใจ ตามหลักการที่เราเคยคุยกันไปในตอนก่อนๆ เกราะป้องกัน ให้คุณฝึกแยกความรู้สึกที่คุณมีต่อคนขาย ออกจากข้อเสนอที่เขาหยิบยื่น ฉันชอบเซลล์คนนี้นะ แต่ฉันต้องการสินค้าชิ้นนี้จริง ๆ หรือเปล่า
หลักการที่ 6 ความขาดแคลน สิ่งของหรือโอกาสที่ดูเหมือนจะหายาก หรือมีอยู่อย่างจำกัด จะดูมีคุณค่ามากขึ้นในสายตาของเรา จิตวิทยาเบื้องหลัง สมองของเราเกลียดการสูญเสียโอกาส fear of missing out ความคิดที่ว่าเราอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไป จะกระตุ้นให้เราต้องลงมือทำทันทีโดยไม่ต้องไตร่ตรอง ตัวอย่างเช่น ห้องพักเหลือเพียงหนึ่งห้องสุดท้าย ลดราคาวันนี้วันเดียว สินค้า Limited Edition การประยุกต์ใช้อย่างมีจริยธรรม เมื่อนำเสนอโอกาสให้คุณระบุถึงข้อจำกัดที่เป็นความจริง ผมมีเวลาว่างให้คำปรึกษาได้แค่ 2 สล็อตในสัปดาห์นี้ครับ การทำเช่นนี้จะกระตุ้นให้อีกฝ่ายเห็นคุณค่าของเวลาและตัดสินใจเร็วขึ้น เกราะป้องกัน ให้หยุดและหายใจ เมื่อคุณรู้สึกถึงแรงกดดันของความขาดแคลน ให้คุณหยุด นั่นคือสัญญาณเตือนว่าสมองส่วนอารมณ์ของคุณกำลังจะถูกกระตุ้น ถามตัวเองว่า ถ้าสิ่งนี้มีอยู่อย่างไม่จำกัด ฉันจะยังคงอยากได้มันอยู่หรือไม่ คำถามนี้จะช่วยให้คุณแยกความต้องการที่แท้จริง ออกจากความกลัวที่จะพลาด และหลักการสุดท้ายซึ่งเป็นหลักการที่ดรชิอัลดินีได้เพิ่มเข้ามาในภายหลัง และอาจจะเป็นหลักการที่ทรงพลังที่สุดในยุคที่เต็มไปด้วยความแตกแยก หลักการที่ 7 ความเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะถูกโน้มน้าวใจได้ง่ายที่สุด โดยคนที่เรารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกับเรา คนที่อยู่ในเผ่าเดียวกับเรา จิตวิทยาเบื้องหลัง หลักการนี้ก้าวข้ามความชอบไปอีกขั้น มันไม่ใช่แค่ฉันชอบคุณ แต่มันคือฉันเป็นเหมือนคุณ มันคือการมีอัตลักษณ์ร่วมกัน Share Identity อัตลักษณ์นี้อาจจะมาจากครอบครัว เราเลือดเดียวกันนะ เชื้อชาติหรือศาสนา สถานที่ คนบ้านเดียวกัน หรือประสบการณ์ร่วมกัน การผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน ตัวอย่างเช่น คุณจะเชื่อคำแนะนำจากเพื่อนที่เป็นพ่อแม่เหมือนกัน มากกว่าคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีลูก เพราะคุณรู้สึกว่าเขาเข้าใจโลกของคุณจริง ๆ การประยุกต์ใช้ จงเน้นย้ำถึงอัตลักษณ์ร่วมที่มี ในที่ทำงาน แทนที่จะพูดว่าฉันกับคุณ ให้ใช้คำว่าเรา เราในฐานะทีมการตลาด จะทำอย่างไรเพื่อช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายของบริษัทได้บ้างครับ การสร้างความรู้สึกเราคือหัวใจของภาวะผู้นำ ในการเจรจา หาเป้าหมายร่วมกันที่ยิ่งใหญ่กว่าความขัดแย้ง ถึงแม้ว่าเราจะมีความเห็นต่างกันในเรื่องนี้ แต่ผมเชื่อว่าเราทั้งสองต่างก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโปรเจกต์นี้เหมือนกันใช่ไหมครับ เกราะป้องกัน จงระวังเมื่อมีใครพยายามจะใช้ความเป็นพวกเดียวกัน มาทำให้คุณคล้อยตามในสิ่งที่ขัดกับคุณค่าหรือเหตุผลของคุณ จงถามว่าสิ่งนี้ดีสำหรับฉันจริง ๆ หรือฉันแค่ทำไปเพราะแรงกดดันของกลุ่ม
เมื่อเราได้เรียนรู้หลักการทั้ง 7 ข้อแล้ว ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ การโน้มน้าวใจกับการหลอกลวง มันต่างกันตรงไหน คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่เทคนิคที่ใช้ เพราะทั้งผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ และนักต้มตุ๋นต่างก็ใช้หลักการเดียวกันนี้ แต่ความแตกต่างอยู่ที่เจตนา และความซื่อสัตย์ เข็มทิศของคุณ คำถามแห่งความโปร่งใส ถ้าอีกฝ่ายรู้ว่าฉันกำลังใช้เทคนิคนี้อยู่ เขาจะยังคงรู้สึกดี หรือรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ คำถามแห่งผลลัพธ์ร่วมกัน ข้อตกลงหรือการตัดสินใจนี้สร้างประโยชน์ให้ทุกฝ่ายอย่างแท้จริงหรือไม่ Win-win การโน้มน้าวใจอย่างมีจริยธรรม คือการใช้ความเข้าใจในจิตใจมนุษย์ เพื่อสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อสร้างกับดัก มันคือการทำให้แน่ใจว่า เมื่อบทสนทนาสิ้นสุดลง ทุกคนจะเดินจากไปด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้น ไม่ใช่แย่ลง ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ถอดรหัสภาษาลับที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจของมนุษย์ หลักการโน้มน้าวใจทั้ง 7 ประการ การตอบแทน ความมุ่งมั่น หลักฐานทางสังคม ความน่าเชื่อถือ ความชอบ ความขาดแคลน และความเป็นหนึ่งเดียวกัน เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คาถา แต่คือกฎของฟิสิกส์ทางสังคมที่ทำงานอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา การรู้กฎเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นผู้ควบคุมจิตใจ แต่มันทำให้คุณกลายเป็นสถาปนิกแห่งการสื่อสารที่ชาญฉลาด คุณสามารถใช้กฎเหล่านี้เพื่อสร้างความไว้วางใจ เพื่อสร้างความร่วมมือ และเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก คนที่ไม่เข้าใจกฎเหล่านี้อาจจะสร้างกำแพงโดยไม่ตั้งใจ แต่ผู้ที่เข้าใจจะสามารถใช้กฎเหล่านี้เดียวกัน เพื่อสร้างสะพานที่แข็งแรงและทอดยาวไปสู่หัวใจของผู้อื่นได้ บทต่อไปของชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ราบรื่นขึ้น และความสำเร็จที่ง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณฉลาดขึ้น แต่เพราะคุณเข้าใจในความเป็นมนุษย์ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just นะครับ หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะช่วยให้คุณสื่อสารได้อย่างทรงพลัง และเปี่ยมด้วยความเมตตา เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับว่า จาก 7 หลักการนี้ หลักการไหนที่คุณคิดว่า คุณจะได้นำไปใช้ หรือสังเกตเห็นในชีวิตประจำวันของคุณ ในสัปดาห์นี้เป็นอันแรกสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคำพูดของคุณสร้างสะพานไม่ใช่กำแพง สวัสดีครับ